ปานเทพกับสนทิมาก็พอกันนะนะครับคือสรุป,ปง่ายๆก็หาทางลงอนะ่ะไม่มีแล้วจะไปเสียสมพงษ์เสียสมพงษ์ก็ไม่เกี่ยวข้องนะอ้าตาไปก็เป็นเรือ2ลำสามลำต่อคอนเทนต์กันไปก็ฝากปานเทพสนทิก็เลิกเถอะส่วนสนทิผมแนะนําให้ไปอะไรอ่าเห็นก็ชวนคนมาฟ้องกออสอ่ะทำไมต้อมาก็เป็นไงนะครับนะอ่าชวนคนมาฟ้องกอสมีใครไปฟ้องกอสไหม ใครอย่าไปหลงเชื่อสนที่กับปานเทพไปฟ้องกอยสแล้วมึงซวยนะเป็นหนี้เขานะแต่ดันเผือกจะไปไหมไปฟ้องเจ้านี่นึกถึงบุญคุณเขาบ้างเอาเงินเขามาเรียนจนจบนะและจะไปฟ้องเขาอย่าไปหลงเชื่อสนที่กับปานเทพพวกนั้นมันก็ปั่นคอนเทนต์ไปเรื่อยผมเองเป็นวิทยากรกรอยสมาก่อนไม่มีหรอกครับเขาจะไม่โกงท่านหรอกมันเป็นระบบใหญ่หน่วยงานของรัฐเงินมีกรุงไทยบริหารมีเงินภาษีนะ กู้มาเรียนเรียนจนจบแล้วพอก็ทวงหนี้เข้ามาจะไปฟ้องเขาอย่าไปทําครับเราต้องนึกถึงบุญคุณของเงินกยนอยศไปเรียนจนจบอย่าไปเชื่อสนธิกับปานเทพนะอย่าไปนั่นนะพวกนั้นมันปั่นคอนเทนต์ไม่ต้องไปฟ้องหรอกมีใครไปหลงเชื่อไหมล่ะอย่าไปหลงเชื่อนะนะครับถ้าเขาคิดคํานวณไม่เสร็จระบบไม่เสร็จเดี๋ยวเขาก็เดิมการดําเนินการให้นะล่าสุดเห็นในข่าวกยอยสก็เริ่มขาดสภาพคล่องแนละ้วเพราะอะไรจะไปแก้ลดดอกเบีย้ยแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ ยังจะไปลดไปอะไรนะครับผมดูข่าวนะทำไมทํามาก็ต่อไปใครกู้เงินกอนสอแล้วก็เบี้ยไงเบี้ยวได้เลยโกงได้เลยหรือเปล่านะครับนะนะครับนะก็ประหยับไป้ลงเชื่อสองคนนี้ลูกพี่ลูกน้องแล้วก็เสร็จแล้วก็สนที่กับปานเทพประมาวิจารณคำพิพากษาสารนนสนที่ก็ไม่ได้จบกฎหมายปานเทพก็ไม่จบมานั่งวิเคราะห์เอาคำพิพากษามานั่งเหน็บแนมพี่เดหาว่าเดเาพี่เดไปเข้าข้างจำเลยบ้างนะตัดพยานทิ้งบ้าง นะครับดีใจที่คดีแพ้ผมอยากจะฝากสนที่กับปานเทพลูกพี่ลูกน้องนะนะครับสนที่ก็เคยติดคุกกิตารางมาก่อนกจำได้ไหมนะ่ะสมัยก่อนนะคุณก็เคยติดคุกติตารางมาการติดคุกติตารางเนี่ยมันต้องมีพยานหลักฐานชัดเจนว่าทําผิดถึงติดคุกส่วนจําเลยคดีเนี้ยสารก็มองว่ามันยังมีข้อสงสัยมันมันรับฟังไม่ได้ว่านะเ,เป็นความประมาทของจําเลยนะครับนะล้วผมไม่ดีดีใจนะคดีแพ้ดีใจได้ไง คดีแพ้ดีใจได้ไงคุณแม่ก็ไม่ดีใจนะครับแต่็เสียใจในัลังออกออกมาให้สัมภาษณ์ผมก็พูดความจริงว่าศาลก็ตัดสินว่าจะเออแตงโมเดินจากหัวเรือไปท้ายเรือแล้วก็ตกไปตายก็ศาลก็ตัดสินอย่างนี้ผมไม่ไดเด็นด้วยผมบอกแล้วเดี๋ยวก็ต้องอุทธรณ์ดีกาแต่พี่สนธิกับกับปานเทพลูกพี่ลุงน้องไปบิดเบือนว่าผมดีใจจะไม่ดีใจได้ไงคดีแพ้นะครับนะแล้วก็พยานหลักฐานเนี่ยของโจทย์กับจำเลยเจือสมกันไม่จริงนะครับ นะโจดก็โจดจำเลยก็จำเลยบ้าหรือเปล่าโจดก็สืบว่าประมาทแต่ศาลไม่เชื่อจำเลยก็ต่อสู้เขาเป็นแค่ผู้โดยสารเขาไม่มีหน้าที่ต้องไปดูแลตองโมแตงโมเดินไปแล้วก็ตกท้ายเรือเองโจดจำเลยจะไปต่อสู้คดีเหมือนกันได้ไงโจดจำเลยเห็นพ้องต้องกันเพราะฉะนั้นบ่าฝากสนธิบาลเทพเวลาพูดอะไรเนี่ยนะครับต้องให้ความเป็นธรรมกับคำพิพากษาให้ความเป็นธรรมกับรู้ความผมด้วยคุณไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรในคดีเลย ถ้าโจทกับจำเลยเห็นตรงกันแล้วจะไปฟ้องทําไมนะครับนะปานเทพสนที่ลูกพี่ลูกน้องโจ์จำเลยจะไปเห็นฟ้องได้โจดเห็นว่าจำเลยประมาททําแจงโมตกเรือตายทวนจำเลยจะต่อสู้ว่าจำเลยไม่ได้ประมาทมันจะไปเห็นตรงกันได้งไงละครับเพราะฉะนั้นฝากสนที่ปานเทพอัจฉริยะอย่าบิดเบือนอย่าไปบิดเบือนนะครับและพยานทุกป,ปากของโจ์ไม่ได้มีใครไป เ,เบอิกความไปช่วยเหลือจําเลยไม่มีนะครับเขาเบิกความตามจริงนะครับเบิกความเพื่อให้เป็นไปตามคําฟ้องว่าเนี่ยเดินจากหัวเรือไปตกท้ายเรือเพื่อให้ศาลเชื่อว่ามีเหตุการณ์จริงแต่ศาลบอกว่าประเด็นเดียวนะครับที่คดีนี้ศาลยกฟ้องง่ายๆคือว่าเขามองว่านะเออชื่ออะไรวะแซนจ็อบกระติกเขาเป็นผู้โดยสารไม่ใช่คนขับเรือเพราะนั้นเขาเลยไม่ต้องระวัง ใครจะดื่มไล่ใครจะไปตกน้ําตายก็ช่างมันประเด็นมีอยู่แค่นี้เพราะนั้นถ้าเกิดมูดว่าคุณแม่แตงโมจะอุทธร์ก็อุทธร์ประเด็นแค่นี้เองไม่ต้องไปประเด็นไม่ต้องอุทธร์ประเด็นอื่นนะครับแต่สนธิกับปานเทพดันไปวิจารณ์คำพิพากษาว่าอะไรนะโจทเอาพยาเอาเอาคนสนิทของจำเลยมาเป็นพยานโจทไม่ใช่ตำรวจนะเวลามีคดีความเนี่ยพนักงานสอบสวนไปดูวิอาญามาตรา1 3 1นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ วิาญามาตราหนึ่งร้อยสาสิบเอ็ดพี่น้องประชาชนลองเปิดดูนะ1ร้อยสามสิบเอ็ดนะเดี๋ยวเปิดนะครับเขาบอกว่าพนักงานสอบสวนต้องเป็นกลางนะต้องทําหน้าที่สองอย่างคือหนึ่งพิสูจน์ความผิดผู้ต้องหาสองพิสูจน์ความบริสุทธิ์ผู้ต้องหาร้อยสามสิบเอ็ดพนักพนักงานสอบสวนก็สอบพยานทั้งนะฝ่ายคนบนเรือแล้วก็ฝ่ายของแม่แตงโมฝ่ายแตงโมสอบหมดร้อยสี่สิบสี่ปากหลังจากนั้นเขาก็เอาพยานหลักฐานมาชั่ง พนักง,งานสอบสวนไม่ใช่ศาลต้องสอบทั้งฝ่ายฝ่ายแตงโมแล้วก็ฝ่ายคนบนเรือสอบหมดร้อยสิบสี่ปากหลังจากนั้นมาช่างดูดี่ยพยานหลักฐานพอจะแจ้งข้อหาหรือพอจะฟ้องอะไรได้ก็คือฟ้องประมาทตามข้อที่จริงตามพยานหลักฐานที่ปรากฏว่าโจทก์ฟ้องว่าประมาทจำเลยต่อสู้ไม่ประมาทประเด็นมีอยู่แค่นี้นะไม่ใช่ว่าเออโจทก์ไปเอาพยานหลักฐานที่เป็นประโยชน์กับจำเลยมาเป็นพยานของตัวเองไม่มีครับอย่าไปพูดแบบนั้นนะนะอายุก็มากแก่มากแล้ว นะครับนะอ่อส่นที่ตาก็ไม่ค่อยดีไปข้างแล้วนะและค้คุกตารางก็เคยติดมาแล้วก็ต้องรู้นะครับว่าการติดคุกติดตารางเนี่ยมันไม่ดีนะครับก็ฝากลูกน้องด้วยปานเทพด้วยเราไม่ได้จบกฎหมายไม่ได้มีความรู้อะไรทางด้านกฎหมายนะมีปากก็พูดไปเรื่อยนะทั้งลูกพี่ลูกน้องเลยนะครับไม่มีนะฮะนี่เล่าให้ฟังเขาก็สืบไปแล้วมันแพ้อย,อยู่ประเด็นเดียวเพราะฉะนั้นพี่เดชถ้าจะอุทธร์ก็ต้องอุทธร์ว่า เขาไม่มีหน้าที่ตามกฎหมายเพราะเป็นผู้โดยสารด้วยกันก็ต้องต่อสู้ว่ามันมีหน้าที่เกิดจากการชักชวนชวนกันมากินเหล้าแล้วตกตกน้ำเนี่ยมันมีหน้าที่ต้องดูแลหรือเปล่าหรือประเด็นแค่นี้มันไม่มีพยานหลักฐานเรื่องฆ่านะสนธิกับปานเทพใครบอกในคดีฆาตกรรมคดีฆาตกรรมแล้วมีหลักฐานแล้วไม่มีหลักฐานเนี่ยมันคือการตรวจสอบหรือการใส่ร้ายฝากไปคิดนะแก่มากแล้วสนธิปานเทพกอายุมากแล้วอยู่กับสนธิมานานก็น่าจะรู้นิสัยลูกพี่นะ นะก็บอกว่าคดีแตงโมเป็นคดีฆาตกรรมไหนแล้วครับฆาตกรรมหลักฐานนี่ไหมการไปไปตรวจสอบหรือแสวงหาข้อเท็จจริงโดยรู้อยู่แล้วไม่มีหลักฐานเนี่ยมันเป็นทมกับใครหรือไม่อย่างไรผมไม่เคยปกป้องคนบนเรือเอาหลักฐานมาสิครับนะครับแล้วคุณไปแจ้งแล้วก็อัธยะเนี่ยไปร้องเรียนที่อะไรเดสไอมันไม่มีหลักฐานอัธยะร้องเรียนเดสไอมาตั้งสามปีกว่าแล้วเดสไอชุดก่อนก็สอบแล้วเดสไอก็ไปคุยกับตำรวจแล้ว นะครับมันไม่มีหลักฐานมาร้องใหม่ก็ไม่มีหลักฐานครับถ้ามีหลักฐานมันจะตั้งทําไมเลขสืบนะครับถ้ามีหลักฐานจะตั้งทําไมเลขสืบมันก็เอาไปไงเอาเข้ามติเลยขอเสียงสองในสามรับเป็นคดีพิเศษแค่รับคดีสอบสวนเขายังไม่กล้าเลยมันรับไปมันจะติดคุกก็ดีมันไม่มีไม่มีหลักฐานแล้วบอกว่าจะมารอคำพิพากษาสารนนจะไปรอทําไมอ่ะตัวอธิยะก็บอกว่าคำพิพากษาสารนนกับสิ่งที่เขาร้องเรียนไม่เหมือนกันเอ้าแล้วถ้าเกิด คุณก็บอกแล้วมันไม่เหมือนกันเนี่ยแล้วคุณจะไปรอคำพิพากษาทําไมก็เท่ากับว่าคุณมีพยานหลักฐานชัดเจนแล้วว่าใครฆ่าแตงโม,มพระอัจฉริยะก,ก็บอกแล้วใครฆ่าแตงโม,มก็บอกปามเทพไปแล้วเนี่ยก็ไปยืนยันเลยครับแจ้งความจับไปเลยแสดงว่านี่มีหลักฐานแล้วก็บอกว่าคำพิพากษาสารล้นไม่เกี่ยวกับที่อัจฉริยะไปแจ้งความถ้ามันไม่เกี่ยวกันแล้วจะเอาไปดูทําไมละครพิพากษาพูดไปพูดมาเมื่อมันก็ย้อนแย้งไปย้อนแย้งมานะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนเวลาจะติดตามข้อมูลข่าวสารนะเชื่อสารนะครับอย่าไปเชื่ออัจฉยะอย่าไปเชื่อปานเทพอย่าไปเชื่อสนทีนะเอออัจฉริยะก็เป็นนักร้องไม่ได้เกี่ยวอะไรคดีเลยปานเทพสนทีก็เป็นนักการเมืองนักไอ้เขาเรียกอะไรพวกไอ้ช่วชุมนุมทางการเมืองพาคนลงถนนจุดแข็งของอสุเทพกับไอ้ดเชื่ออะไรวะไอ้ไอ้สนทีกับปานเทพก็คือเป็นพวก เรียกไนักกิจกรรมทางการเมืองแต่ตอนหลังเนี่ยการพูดเรื่องการเมืองมันไม่ค่อยมีคนดูก็เลยเปลี่ยนมาทำคอนเทนต์เรื่องอะไรทนายตั้มนะมาทําเรื่องแตงโมแรกๆก็อ่านข่าวตอนหลังก็เป็นไงรับมอบหน้าจ,จากพี่อ้อยมาทําคดีมีมูลนิธิรับบริจาคจัดหาทนายนะครับตอนนี้ก็มีรับมอบหน้าไปแจ้งคงแจ้งความทั้งทั้งลูกพี่ลูกน้องทั้งสนธิทั้งปานเทพแรกๆกก็อ่านข่าวเป็นกลางเป็นกลางหน่อยตอนหลังก็เป็นไง หลักฐานเด็ดมาแล้วอ่ารับมอบนาศมีธนงทนายพร้อมใครไม่มีทนายก็มาเอาที่นี่การตั้งบูรนิธิรับบริจาคนะเออนะครับครบ,บวงจรแบบนี้เขาไม่เรียกว่าสื่อมวลชนแล้วเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะเหมือนกับอินฟลูเอนเซอร์ประธานมูลนิธิเป็นคณะคณะบดีด้วยอะไรหลายอย่างหาทนงทนายใครมีคดีความก็ไปหาก็ได้อะไรต่ำมันกลายเป็นธุรกิจหรือเปล่าเราก็ไม่รู้หรือว่าทําเพื่อสังคมพี่น้องว่าเขาทาเพื่อธุรกิจหรือสังคมอ่ะ สปอนซ์สปอนเซอร์ของสนที่กับปานเทพผมไม่เห็นมีเลยนะแล้วที่เห็นก็มีมูลนิธิมูลนิธิก็รับบริจาคไปเลยหรือปานเทพก็เป็นประธานมูลนิธิเป็นคนอ่านข่าวรับมอบหน้าทไปแจ้งคงงแจ้งความเห็นเดินสายไปกองผงกองปราบมันจะกลายเป็นธุรกิจหร,รือเปล่าหรือกลายเป็นอินสอนเซอร์หรืออะไรมีทนงทนายพร้อมมีอะไรต่างๆน,ะ,นะครับเราก็มันผมว่าไม่ใช่สื่อแล้วนะสื่อมก็อ่านข่าวอ่านอะไรกันตรงไปตรงมาไอ้นี่ไปรับมอบนาทไป ร้องเรียนมันยากทนายต่้มอะไรตอ,อะลาต่างๆนี่มันกลายเป็นเข้าไปมีส่วนได้เสียไปหมดนะมั้งชวนคนมาฟออ้องกอยศออบ้างอะไรนะแล้วก็ศาลตัดสินก็ไม่เชื่อวิพากวิจารณคำวิพากษานะทำเป็นคนเก่งเก่งกว่าศาลอีกคนในแวดวงยุติธรรมเนี่ยคุยกับผมก็บอกว่าไอ้ไอส้สนที่กาปานเทพลูกพี่ลุงน้องเนี่ยโอ้โหวิจารณคําตัดสินศาลโอ้โหเก่งนะ ศาลตัดสินแล้วได้ต่อไปคดีไหนแพ้ก็ต้องไปดิมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินก็มีปานเทพแรกๆคดรับเป็นขา่าวสักพักก็เดี๋ยวก็มีจัดหาทนายให้ด้วยมีมูลนิธิใครจะบริจาคเงินก็ได้อะไรต่างก็ได้คดีไหนแพ้ก็ส่งให้สนที่กับปานเทพตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งตรวจสอบคําพิพากษาผมยังยังวงว่าไอ้สองคนนี้มันเป็นใครเป็นเทวดามาจากไหนเอ็งเก่งั้ยนะครับผมคุยกับแวดวงอ,อ,อายการตํารวจทนายความก็ยังว่าไอ้สองคนนี้มันเป็นใคร วันวันมานั่งทำคอนเทนต์ทำให้คนเชื่อนะน่ากลัวนะนะสารตัดสินแล้วบอกว่าเป็นอุบัติเหตุพวกมันบอกฆาตกรรมบอกมีตารวจไปบิดกระบ,บวนการที่ทำใคระนะสามปีกว่ายังหาพยานไม่ได้หาทางลงเถอะสารก็ตัดสินแล้วก็จบเลิกลาไปก็ไปปั่นกระแสะเรื่องอื่นก่อนนะไปตึกถลม่มไปอะไรเงียบไปแล้วนี่ตึกถล่มอะนะนะไปหาคอนเทนต์เรื่องอื่นต่อไปไม่ต้องมาจมปลกักสารตัดสินแล้วจบก็จบไม่ต้องไปอะไร นะช่อง8ก็มาเชิญผมออกท, ي, ทีวีให้ผมไปนั่งประจันหน้ากับปานเทพมั่งไปนั่งประจันหน้ากับสนทิป่ะเอเชื่ออะไรวะอัจฉยะผมไม่ไปหรอกไปก็ไปสร้างเรตติ้งให้ช่องแปดนคนก็มานั่งดา่าคอควายคอควายผมคุยออไ,อไอ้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 อะไรวะโปรดิวเซอร์รายการ